คลิปนี้ครูติ๊กก็จะขอแนะนำวิธีการสร้าง QR Code แบบง่ายๆ ไม่มีวันหมดอายุด้วย Canva กันนะครับ สวัสดีครับ มาพบกับช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับ ทุกเช้าวันอาทิตย์เวลา เก้านาฬิกา เวลาดีที่จะมาพบกับเทคโนโลยีสารสนเทศที่ง่ายๆ เข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลากับช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับ คลิปนี้ครูติ๊กก็จะขอแนะนำวิธีการสร้าง QR Code แบบง่ายๆ ไม่มีวันหมดอายุด้วย Canva กันนะครับ ซึ่งโดยปกติทั่วไปถ้าเราสร้าง QR Code แบบง่ายๆเนี่ยด้วยเว็บไซต์ต่างๆที่มีมากมายนะครับมันมีวันหมดอายุนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราต้องการอยากจะใช้ QR Code ที่ไม่มีวันหมดอายุ เราก็ต้องสร้างขึ้นเองด้วย เว็บไซต์ที่ชื่อ Canva นะครับ จะมีวิธีการอย่างไร เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ รับรองไม่ยากเช่นเคย ก่อนไปรับชมก็ฝากไว้ ถ้าชอบคลิปนี้ชอบช่องนี้ก็ช่วยแชร์ ช่วยไลค์นะครับ ถูกใจก็กดติดตาม และอย่าข้ามโฆษณาช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับ แล้วไปพบกับวิธีการสร้าง QR Code แบบง่ายๆ ไม่มีวันหมดอายุด้วย Canva กันครับ ครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ เราก็เปิด Google ขึ้นมานะครับ ในช่องค้นหาตรงนี้เราก็พิมพ์คำว่า Canva เข้าไปนะครับ นี่นะครับ เปิด Canva นะครับ จากนั้นเราก็จะเห็นที่ หัวข้อแรกเลยนะครับ canva dot com ตรงนี้นะครับ เราก็กดเข้าไปนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับนะเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะมาสามารถสร้าง QR Code ได้แล้วนะครับ การที่เราสร้าง QR Code ขึ้นมาใช้งานเองเนี่ยข้อดีก็คือมันจะไม่มีวันหมดอายุนะครับ ถ้าเราไปสร้างจากเว็บไซต์ต่างๆนะครับ ซึ่งมีเยอะแยะเลยในเว็บไซต์นะครับ เพียงแค่เปิด ยู อาร์ แอล แล้วก็พิมพ์คำว่า QR Code นะครับ นี่ QR Code Generate เนี่ยมีเยอะแยะเลยนะครับ เราก็สามารถสร้างขึ้นมาใช้งานได้ แต่มันจะใช้ได้ชั่วคราวนะครับ มันจะไม่สามารถใช้งานแบบถาวรได้นะครับ ดังนั้นเราต้องการอยากจะใช้ QR Code ที่ เป็น QR Code ของเราจริงๆนะครับ แบบถาวรเลยใช้ตลอดชีพนะครับ ทำตามครูติ๊กได้เลยครับนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ ไปที่สร้างดีไซน์นะครับ ไปที่สร้างดีไซน์ก็คลิกเลยครับนี่ นะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาเลือกในส่วนของ นี่ กำหนดเองก็ได้นะครับ มามากำหนดเองนะครับ ก็คือความกว้างความยาวเป็นพิกเซลนะครับ สมมุติผมตั้งไว้ที่สักสี่ร้อย นะครับ ความยาวก็สักสี่ร้อยพิกเซลนะครับ ถ้าใครอยากได้ใหญ่กว่านี้ก็สามารถเพิ่มได้นะครับ จากนั้นก็กดสร้างดีไซน์ได้เลย สร้างดีไซน์ใหม่นะครับ เราก็จะได้มาประมาณช่องสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้ขึ้นมานะครับ พอสร้างขึ้นมาแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ก็ไปที่นี่เลยนะครับ ไปที่จุด จุดที่เป็นเก้าจุดตรงนี้ที่เขียนว่าแอปตรงนี้นะครับ เราก็คลิกเลยนะครับ อ่าทีนี้เลื่อนลงมาข้างล่างเลื่อนลงมาข้างล่างเลื่อนลงมาเลื่อนลงมานะครับ อ่าเลื่อนลงมาเลื่อนลงมานะครับ นี่นะครับก็จะเห็นตรงนี้นะครับเห็นไหมครับคำว่ารับรหัส QR code นะครับแล้วก็แตะตรงนี้เลยนะครับ อ่าพอคลิกเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับก็จะสังเกตว่าจะมีรหัส QR code โผล่มาตรงนี้เห็นไหมครับ จากนั้นนะครับก็จะมีช่อง ยู อาร์ แอล ตรงนี้นะครับเขียนว่าใส่ ยู อาร์ แอล นะครับช่องนี้นะครับสามารถใส่ ยู อาร์ แอล ที่เรา สร้างขึ้นมานะครับแล้วเขาจะ สร้าง QR code ให้เรานำไปใช้กับดีไซน์ของเรานะครับ ผู้ที่สนใจก็สามารถสแกน QR code เข้ามาถึง ยู อาร์ แอล ของเราได้นะครับอันนี้ก็เป็น ข้อความที่เขียนบอกไว้ดังนั้นนะครับเราก็ไปเอา ยู อาร์ แอล นะครับมาใส่ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นอีเมล เว็บไซต์แฟนเพจ Facebook นะครับหรือ ไอ ดี ไลน์ นะครับก็สามารถมาใส่ตรงนี้นะครับแล้วก็ ส่งไปให้ผู้ที่ต้องการนะครับอยากจะ สแกนเข้ามาก็จะพุ่งเข้ามาหาเราได้นะครับในที่นี้สมมุติว่าผม มีเว็บไซต์เป็นของตัวเองนะครับก็คือ นี่นะครับ YouTube นะครับช่องของตัวเองนะครับเราผมก็ก๊อปมาเลยนะครับก๊อป ยู อาร์ แอล ตัวนี้นะครับ คอนโทรล C นะครับ จากนั้นในช่อง ยู อาร์ แอล ตัวนี้นะครับผมก็นำมาวางก็ คอนโทรล V นะครับนี่ก็มาแล้วเห็นไหมครับ ส่วนต่อมาก็คือส่วนของการปรับแต่งนะครับมี dropdown ตัวนี้ก็กดลงมาดูนะครับปรับแต่งก็มีสี background นะครับเราอยากให้เป็นสีอะไรเราก็สามารถใส่ได้ นะครับสมมติผมใส่สีแดงเป็นยังไงนะครับ โค้ดนี้นะครับสีฟอนต์เป็นไงสีฟอนต์ใช้สีดำสมมติเราอยากได้สีอะไรก็สามารถใส่ได้นะครับระยะขอบสองประมาณนี้นะครับจากนั้นก็กดสร้างได้เลยนะครับกดสร้างรหัส QR code ได้แล้วก็กดที่ปุ่มสีม่วงตรงนี้รอสักครู่เนี่ยครับก็จะได้สีแดงออกมาเห็นไหมครับ อ่านี่นะครับก็สีแดงนะครับนี่ ถ้าสีแดงไม่ชอบไม่สวยนะครับเราก็ไปแก้ได้ก็เป็นสีขาวนะครับ อ่านี่ก็เป็นสีขาวแล้วก็เจนอีกรอบหนึ่งนะครับนี่ก็จะได้สีขาวมาแล้วเห็นไหมครับ อ่านี่นะครับ เราก็สามารถเลื่อนหรือขยายได้ นะครับเอาให้อยู่ในกรอบที่เราตั้งไว้ก็คือสี่ร้อยพิกเซลตรงนี้นะครับในช่องว่างๆตรงนี้เราสามารถพิมพ์ข้อความเข้าไปได้นะครับอ่าก็ไปที่ text หรือข้อความตรงนี้นะครับก็คลิกเลยนะครับ จากนั้นก็เลือกหัวข้อนะครับอ่าผมก็เลือกแล้วนะครับ นี่พิมพ์เพิ่มหัวเรื่องนะครับผมก็พิมพ์ว่าสแกนที่นี่ สแกน ที่นี่นี่ครับ นะผมก็พิมพ์คำว่าสแกนที่นี่เข้าไปหรือเพื่อนๆอยากจะใส่คำว่าอะไรก็สามารถใส่ได้นะครับเพื่อบอกให้คนที่ได้ QR code ของเราสแกนมาเพื่อ อ่ามาทำกิจกรรมกับเราหรือเราต้องการอยากจะแสดงอะไรก็สามารถพิมพ์ได้นะครับเพียงเท่านี้เองนะครับเราก็ได้ QR code ไว้ใช้งานแบบฟรีๆ แบบไม่มีหมดอายุด้วยนะครับอันนี้ก็เป็น QR code ที่เจนจาก Canva นะครับ ทีนี้นะครับถ้าเราต้องการอยากจะ เซฟไปใช้งานทำอย่างไรนะครับ ก็ไปที่แชร์ตรงนี้นะครับ ไปที่แชร์นะครับ จากนั้นเราก็มาเลือกคำว่าดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ เราก็คลิกที่ดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดแล้วเขาจะมีให้เราเลือกว่าจะเลือกดาวน์โหลดเป็น พี เอ็น จี นะครับ หรือมี dropdown ตรงนี้นะครับ ก็มี JPEG มี พี เอ็น จี นะครับ ก็คือโปร่งแสงนะครับ มีมาตรฐานคือ พี ดี เอฟ นะครับ ต่างๆ พวกนี้นะครับ มีไฟล์ให้เราเลือกนะครับ แต่ที่แนะนำนะครับเขาให้แนะนำเลือกแบบ พี เอ็น จี นะครับ ก็คือไฟล์ภาพโปร่งแสงข้างหลังนะครับ เราจะเลือก JPEG ก็ได้นะครับ หรือ P เจ พี จี ก็ได้นะครับสมมติผมเลือก พี เอ็น จี นะครับ ก็เลือกเลยนะครับ พอคลิกไปปั๊บ นะครับ ขนาดก็ตามที่เราระบุไว้ก็คือ สี่ร้อยคูณสี่ร้อย พิกเซลตรงนี้นะครับ ที่เหลือก็กดไม่ได้เพราะว่าเป็นเฉพาะโปรเท่านั้นถึงจะ ใช้งานได้ในส่วนนี้นะครับ จากนั้นเราก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ คลิกที่ดาวน์โหลดรอสักครู่นะครับ รอสักครู่นี่ก็จะขึ้นมาให้เราเซฟแล้วใช่ไหมครับ เราก็เลือกเซฟไว้ที่เดสก์ท็อปสมมุตินะครับ ชื่อไฟล์ว่าสแกนที่นี่ผมตั้งไว้ตรงนี้นะครับ เราก็เซฟเลยนะครับ นี่เพียงเท่านี้นะครับ เราก็ลองย้อนไปดูนะครับ อ่านี่นะครับ นี่ คิว อาร์ Code เราก็มาแล้วเห็นไหมครับ นี่เปิดเข้าไปเต็มจอดูนี่นะครับ เราก็ได้ คิว อาร์ Code ของเรามาแล้ว เราก็สามารถนำ คิว อาร์ Code นี้นะครับ ส่งเข้าไปให้เพื่อนนะครับ หรือจะปริ้นใส่กระดาษแล้วไปแปะไว้ แล้วให้เพื่อนๆของทุกคนนะครับ ไปสแกนใช้งานได้นะครับ เอาไปประยุกต์ใช้งานได้หลายรูปแบบนะครับ คิว อาร์ Code เนี่ย เพราะว่าเป็น อ่า คิว อาร์ Code ที่สร้างขึ้นมาแล้วไม่มีวันหมดอายุนั่นเองนะครับ และอย่างหนึ่งนะครับสำหรับการสร้าง คิว อาร์ Code ด้วย Canva เนี่ย ไม่ว่าเราจะเป็นสมาชิกแบบ Pro หรือแบบ Education หรือแบบธรรมดาแบบผมเนี่ยก็สามารถใช้งานฟังก์ชันนี้ได้นะครับ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับการสร้าง คิว อาร์ Code แบบ ที่ไม่มีวันหมดอายุเอาไปใช้งานประยุกต์ใช้งานกันดูนะครับ ครับและนั่นก็เป็นวิธีการสร้าง คิว อาร์ Code แบบง่ายๆ ไม่มีวันหมดอายุด้วย Canva นะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะสามารถนำเอาไปประยุกต์ใช้งานได้อย่างมากมายด้วย คิว อาร์ Code ของ Canva นะครับ ก็ฝากไว้สำหรับการสร้าง คิว อาร์ Code แบบง่ายๆ แบบไม่มีวันหมดอายุด้วย Canva ครับ ก่อนจากกันวันนี้ก็ฝากไว้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ชอบช่องนี้ก็ช่วยแชร์ช่วยไลค์นะครับ ถูกใจก็กดติดตามและอย่าข้ามโฆษณาช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ